เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ครับ ผมเชื่อว่าท่านสมาชิกที่ติดตามช่องนี้เป็นประจำ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิ ระดับกลางถึงสูง เด็กๆคงจะฟังที่นี่ไม่รู้เรื่องหรอกครับ ผมแน่ใจว่าส่วนใหญ่ก็คงจะเคยอ่าน ประวัติของคุณหญิงพลอย กับท่านเจ้าคุณเปรม ในนวนิยาย มีชื่อของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชชื่อเรื่องสี่แผ่นดิน ท่านคงจำได้นะครับ ผมขอทบทวนเล็กๆน้อย ถึงบุตรและธิดาของ คุณหญิงพลอย คนโตเนี่ย ชื่อตาอ้น ตาอ้นเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณพลอยหรอกครับ แต่เมื่อแต่งงานกันแล้วคุณพลอยเข้าไปอยู่ในบ้านคุณเปรม ก็สังเกตเห็นเด็กคนหนึ่งหน้าตาน่ารักเป็นเด็กผู้ชาย ก็ถามคุณเปรมว่า เด็กคนนี้หน้าตาน่ารักจริงๆเลย คุณเปรม ก็บอกว่า ถ้าเธอชอบฉันจะยกให้ ก็ปรากฏว่าตาอ้นเนี่ยเป็นลูกของคนใช้ ที่เคยเป็นเมียของคุณเปรมก่อนหน้าที่จะแต่งงานกับคุณพลอย แต่เนื่องจากคุณพลอยก็ไม่ได้ถือสาอะไร ก็นำตาอ้นมาเลี้ยงแล้วก็ให้ความรักความเมตตา ต่อมาตาอ้นก็ไปเรียนโรงเรียนนายร้อยเป็นทหาร คนรองลงมา ก็คือตาอั้น ตาอั้นเนี่ยเป็นลูกของคุณเปรมกับคุณหญิงพลอย ตาอั้นเขาก็ไปเรียนกฎหมายที่เมืองนอกและต่อมาก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะราษฎรทำการปฏิวัติในปี 2475 รองลงมาก็คือตาออส ตาออสนี่เขาชอบทางด้าน สิ่งสุนทรียภาพความละเอียดอ่อน ก็ไปเรียนที่อังกฤษ แล้วก็เป็นลูกที่คุณพลอยรักมากเพราะตาออสเนี่ย เอาอกเอาใจแล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา เอาใจใส่คุณหญิงพลอยเป็นอย่างดี ส่วนลูกคนสุดท้ายก็คือประภัย ประภัยดูจะเป็นเด็กสมัยใหม่ ไม่ค่อยจะมีความคิดอะไรนัก ต่อมาประภัยนี่ก็ทำให้คุณหญิงพลอยเนี่ยเสียอกเสียใจหลายครั้ง โดยเฉพาะยิ่งได้ไปแต่งงานกับเศรษฐีใหม่ ชื่อนายเสวี ที่ใช้คำว่าเศรษฐีใหม่เนี่ย เป็นคำที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในสังคมไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากว่าในช่วงสงครามเนี่ย มันจะมีผู้คนจำนวนหนึ่งร่ำรวยขึ้นมาจากการค้าอาวุธ ค้ายุทโธปกรณ์ หรือแม้แต่ค้าสินค้าอาหารต่างๆให้กับกองทัพญี่ปุ่น ในยุคนั้นเนี่ย เหล็กมันเป็นยุทโธปกรณ์สำคัญ มีราคาแพงมาก พ่อก็เล่าให้ผมฟังเองบอกว่า มันเจอเศษเหล็กที่ไหนขโมยหมด เมื่อก่อนผมอยู่แถวสะพานพุทธ มีวัดใกล้ๆบ้านที่ผมวิ่งเล่นประจำ เจ้าคุณทวดท่านสร้างขึ้นมา ชื่อวัดประยุรวงศาวาสตามราชทินนามของท่าน หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าวัดรั้วเหล็ก ก็คือ รั้วของวัดเนี่ย ทาสีแดงเป็นเหล็ก ซึ่งเจ้าคุณทวดสั่งมาจากอังกฤษ เดิมก็จะตั้งใจจะกราบบังคมทูลถวายในหลวงรัชกาลที่ 5 แต่เนื่องจากว่าท่านไม่ทรงโปรด รั้วแบบนี้ ท่านช่วง ก็เลย นำมาสร้างท่านดิษฐ์ก็เลยนำมาสร้างเป็นรั้ววัด ทาสีแดง ชาวบ้านเรียกว่าวัดรั้วเหล็ก สมัยสงครามพ่อเล่าว่าไอ้พวกขโมยเหล็กก็เอาค้อนปอนใหญ่ๆเนี่ยไปทุบปลายรั้วซึ่งทำเป็นรูปหอก รูปธนู รูปดาบ เพื่อเอาเหล็กเนี่ยไปชั่งกิโลขายทหารญี่ปุ่น นอกจากนี้ก็มีการกักตุนยา เพราะยาเนี่ยมันต้องนำเข้าจากต่างประเทศเป็นสิ่งที่หายากมาก ดังนั้นผู้ที่เห็นแก่ตัวก็ถือโอกาสขึ้นราคาจำนวนมากๆ ขูดรีดพี่น้องร่วมชาติด้วยกัน ในช่วงเวลานั้นคุณหญิงพลอยก็ป่วย ต้องการยา ปรากฏว่านายเสวีลูกเขยของคุณหญิงพลอยนั่นเอง ซึ่งเป็นสามีของพระภัยน่ะ มันกักตุนยานี้ไว้ เพื่อหากำไร แล้วมันก็นำมาค้ากำไรกับคุณหญิงพลอยซึ่งเป็นแม่ยายของมัน ร่ำรวยมหาศาล ก็เป็นคำกล่าวถึงพวกที่มีเงินทองจากลักษณะนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่ความหมายที่ดีนัก เรียกว่าเศรษฐีใหม่ พวกนี้มีแต่เงิน ไม่มีรสนิยม ไม่มีการอบรม เห็นแก่ตัวเสียเป็นส่วนใหญ่ และท่าทีกิริยาของคนพวกนี้ เนื่องจากไม่รับการอบรมมาในครอบครัวที่ดี ก็สามารถจะดูออกว่าถึงแม้จะแต่งกาย สวยงามด้วยราคาแพงเพียงใด แต่อันนี้คือเศรษฐีใหม่ ไม่เหมือนกับพวกผู้ดีเก่าเง่าผู้ดี ซึ่งมีการอบรมสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน แล้วเศรษฐีใหม่พวกนี้ก็ร่ำรวยมากขึ้น ส่วนพวกผู้ดีเก่า ก็ยากจนลง เพราะว่า ภาวะสงครามอย่างที่เล่าให้ฟังแล้ว นายเสวีกับประภัยก็ฟุ้งเฟ้ออยู่กับเงินทองที่หามาได้ ที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยตั้งใจจะให้เห็นว่าการแต่งกายเนี่ยไม่ว่าจะราคาแพงเพียงใดก็ตามเนี่ย มันก็แค่บ่งบอกว่ามีสตังค์ ไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีเป็นคนที่มีรสนิยมหรือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาสูงแต่อย่างใด กลับมาดูในสยามประเทศยุคนี้ ในอดีตท่านคงเคยจำได้ มีนักการเมืองที่เป็นขี้ข้าไอ้กังฉินทักกี้ คนหนึ่งชื่อไอ้โย่ง ไอ้โย่งเป็นชื่อเล่นของมัน แต่งกายซกมก ไปต่างประเทศพบผู้นำระดับโลกก็ใส่เสื้อกระโปโล ไม่มีกิริยามารยาทไม่รู้จักระเบียบปฏิบัติทางการทูตไม่ให้เกียรติคู่สนทนา แม้แต่ถุงเท้าก็ใส่ข้าง แดงข้างเขียวข้างไปพบนายปูตินก็ยังไปนั่งดึงถุงเท้าให้เขาดูถูกดูหมิ่น ไอ้โย่งเนี่ยมันเป็นเศรษฐีใหม่เป็นคนชั้นต่ำที่มีสตางค์มีเงินมีทองขึ้นมาแต่การที่มันกระทำอย่างนั้นน่ะ การเสียชื่อของมันน่ะมันแน่นอนอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญ มันทำลายชื่อเสียงของประเทศชาติย่อยยับ นานาอารยประเทศเห็นพฤติกรรมของไอ้โย่งก็พากันดูหมิ่นเหยียดหยามหัวเราะเยาะประเทศของเราว่าหาคนดีกว่านี้ไม่มีแล้วหรือ และต่อจากไอ้โย่งก็มีอีกาลนิกินีคนหนึ่งมาเป็นนักการเมืองชื่ออีเอ๋ง อีเอ๋งก็เช่นเดียวกับไอ้โย่ง เป็นพวก กังฉินมีเงินมีทองมาจากการทุจริตคดโกง อีเอ๋งมีเงินมากมายอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อราคากี่สิบล้านกี่ร้อยล้านกี่พันล้านพ่อมันโกงชาติมาก็สามารถจะซื้อหามาได้ก็เอาสินค้า เครื่องใช้ราคาแพงๆโปะเข้าไปบนตัวโดยไร้รสนิยมเป็นที่หัวเราะขบขันและดูถูกดูหมิ่นแก่ประเทศชาติจากนานาอารยประเทศเช่นเดียวกัน นั่นก็คือที่มาของการเล่าให้ฟังในวันนี้ซึ่งสำนวนไทยเนี่ยมีคำหนึ่งใช้ว่าคบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ มันไม่ได้หมายถึงว่าเพียงแต่ว่าดูแต่หน้าคนดูหน้าก็บ่งบอกได้ ในระดับกว้างๆแล้วว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว จากกิริยาท่าทีจากการแต่งกายจากการรักษาความสะอาดของร่างกายเป็นต้นซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องลักษณะหรือว่ากรรมชรูปตามภาษาของพุทธศาสนานั้นผมจะเล่าให้ฟังละเอียดในโอกาสต่อไปแต่วันนี้ต้องการจะ ตักเตือนให้ท่านได้นำไปพิจารณาถึงหลักคิดพื้นๆก่อนว่าการปฏิบัติตนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งการแต่งกายเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ผู้คนเนี่ยสามารถจะสัมผัสเราได้ ด้วยอายตนะของเขาก็คือจักขุประสาท ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดแรกเขาจะมีความประทับใจมีความเกลียดชังมีการดูถูกดูแคลนเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้อง มีเวลาสนทนาวิสาสะกับเราเพียงแต่เห็นการแต่งกายเขาจะรู้แล้ว ในระดับกว้างๆว่าเราเป็นคนชั้นไหนสูงกลางต่ำต่ำมากต่ำที่สุดและต่ำซกมก นี่เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่หลายๆคนไม่เคยมีความรู้ไม่เคยมีความคิดมาก่อน อย่าไปบอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันผมเตือนหลายครั้งแล้วว่ามันไม่มีวันจะเท่ากันได้ท่านอยากเป็นคนมีค่าหรือไม่ถ้าท่านต้องการเป็นคนมีค่าต้องการให้รับการยอมรับท่านก็ต้องเอาใจใส่ ตามสำนวนไทยที่ว่าคบคนให้ดูหน้า หน้าตาก็ควรจะต้องเรียบร้อยสักลายพร้อยตั้งแต่ตีนผมยันตีน หัวแม่เท้า แค่นี้ก็ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยแล้ว หลักการใหญ่ๆอยู่ที่ว่าท่านต้องการเป็นชนชั้นไหนถ้าท่านต้องการเป็นชนชั้นถ่อยสถุนท่านจะซกมกโสโครกยังไงเมื่อไม่มีใครว่าอะไร และเขาก็จะตอบสนองจัดลำดับให้ท่านเป็นคนซกมกถ่อยสถุนแต่ถ้าท่านต้องการเป็นคนที่คบหาบัณฑิตอยากจะเข้าใกล้ชิดกับคนที่ดีมีการศึกษาท่านก็ต้องรู้ตัวว่า เรามีกึ๋นขนาดไหน อันดับแรกเลยที่ต้องพิจารณาก็คือว่า ตัวเราเองนั้นมีคุณค่าหรือไม่ มีคุณค่าทางด้านใด แล้วเรา จะได้สามารถ เลือกบทบาท การแต่งกายการแสดงท่าทีกิริยาให้เหมาะสมกับคุณค่าของเรา ถ้าเราเป็น ภิกษุ คุณค่าก็คือว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมได้รับการยอมรับจากสังคมโดยทั่วไป ดังนั้นการปรับตัวก็ต้องเหมาะสมกับสมณเพศ เดินดูดกาแฟอามาซอนล่อนไปล่อนมาทั้งนั้นที่ใส่จีวรอย่างนี้ตัวเองก็หมดคุณค่า การแต่งกายใส่จีวรถูกต้องครบถ้วนแต่กิริยาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีความสำรวม นั่งฉันอาหาร คุยกันกับเพื่อนขโมงโฉงเฉง ไม่มีคุณค่าเพราะไม่สำรวมภิกษุจะพูดคุยขณะฉันอาหารไม่ได้ภิกษุจะเดินดูดกาแฟ เดินไปเดินมาไม่ได้สิ่งเหล่านี้ก็ต้องตอบสนองต่อบทบาทของเราหรือคุณค่าของเรานี่ประการแรกนะครับ ประการที่สอง กลุ่มที่เราต้องการจะให้เขายอมรับเป็นใคร ถ้าเราต้องการให้นักเลงกุ้ยมันยอมรับเราเราก็ต้องซกมกเราก็ต้องสักหนุมานกลางหลังจะต้องสักยันต์ตั้งแต่หัวจดหาง นักเลงทั้งหลายเห็นว่าเป็นพวกเดียวกัน มันก็ยอมรับ แต่ถ้าต้องการเข้าสังคมผู้คนที่มีความรู้มีความคิดมีการศึกษา การแต่งกายก็ควรจะต้องสะอาดสะอ้าน แล้วก็สอดคล้องกับสถานที่ที่เราจะไป สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายที่เขาแต่งกายกันในลักษณะแบบนั้น ถือว่าเป็นการให้เกียรติ3ประการ คือให้เกียรติตนเอง ให้เกียรติคู่สนทนา และให้เกียรติสถานที่ นี่คือการกำหนด position หรือสถานภาพของตัวเรา ท่านลองสังเกตดูง่ายๆ บริษัทธุรกิจเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากเรื่อง position และก็ branding ทำไม Toyota เป็นที่รู้จักในหมู่สังคมไทยมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2แล้ว Toyota ผลิตรถ ราคาถูกก็คือในปัจจุบันก็อาจจะยกตัวอย่างเป็น Vios บ้าง Cross บ้าง ขึ้นมาเป็นระดับรถชั้นกลางก็คือ Camry แล้วรถ Luxury รถหรูหรา Toyota ผลิตได้ไหม ผลิตได้ แต่เขาไม่ใช้ยี่ห้อ Toyota เขาใช้ยี่ห้อ Lexus Lexus ก็คือ Toyota อ้าว แล้วทำไมไม่ใช้ ยี่ห้อ Toyota รุ่น Lexus ก็ได้ ไม่ได้ เพราะว่าภาพลักษณ์หรือสถานะ position ของสินค้าของเขานั้นเป็นสินค้าก็คือรถยนต์ในระดับล่างและระดับกลาง ภาพลักษณ์ของเขาไม่ใช่รถหรูหรา ไม่เหมือนกับ Audi ไม่เหมือนกับ Mercedes ไม่เหมือนกับ BMW หรือสูงขึ้นไปหน่อยก็ Bentley ดังนั้นถ้าเขาจะทำรถชั้นดี แต่ถ้าหากใช้ยี่ห้อโตโยต้าอยู่ ลูกค้าก็จะมองว่าเป็นรถชั้นกลางอยู่ดี อาจจะใกล้เคียงกับแคมรี่เขาไม่ต้องการอย่างนั้น เขาต้องการอัพราคาขึ้นไปในกลุ่มคนที่ต้องการรถหรูหราที่สะดวกสบาย มีขีดความสามารถสูง เขาจึงต้องสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมา ยี่ห้อ Lexus ลักษณะอย่างนี้ชี้เห็นชัดเจนว่า สถานะ ของสินค้า มีความสำคัญและผูกพันกับการปฏิบัติตน การแต่งกาย การแสดงท่าทีวาจา เทียบเคียงกับตัวเราเช่นเดียวกัน เราต้องการวางตนอยู่ในสถานะใด เราจะต้องปฏิบัติอย่างนั้นเพื่อให้ได้รับการยอมรับกับกลุ่มเป้าหมายของเรา ท่านคงอ่านข่าวเป็นประจำ ไอ้บ้าบอที่ไหนไปซื้อเครื่องแบบมาแต่ง บางคนแต่งเป็นนายพลตำรวจขึ้นไปอวดเบ่งกับตำรวจในโรงพักแป๊บเดียวถูกจับ หรือว่าบางคนแต่งเครื่องแบบทหาร ไปซื้อเครื่องแบบมาไปซื้อเครื่องราชเหรียญตามาจากเสาชิงช้า เดินไปเดินมาแป๊บเดียวถูกจับ ทำไม มันแต่งกายผิดเหรอไม่ใช่แต่งกายถูกต้องตามระเบียบหมด แต่มันไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่ ท่วงทีวาจาการแสดงออกคำพูดคำจากริยาท่าทางมันไม่ใช่คนที่เป็นคนกลุ่มนั้นๆดูกันออก ผมเนี่ยสามารถจะดู อย่างกว้างๆได้คนนี้ถ้าไม่ใช่ทหารก็ตำรวจ มันออกมาจากกริยาจากความเคยชินในการทำงาน มันออกมาจากคำพูด คนที่จบปริญญาเอกอย่างมีคุณภาพ คุยด้วยสักครู่เดียวก็จะรู้ว่านี่ของจริงคนที่ซื้อปริญญาเอกมาแค่มองท่าทีดูคำพูดของเขาไม่ต้องคุยกับเขาก็รู้ว่าไอ้นี่ซื้อมา ไอ้นักการเมืองส่วนใหญ่ซื้อมาทั้งนั้นนะครับทำไมมองออกเพราะว่าการศึกษาปริญญาเอกอย่างมีคุณภาพนั้นล่ะมันจะต้องอ่านหนังสือเยอะจะต้องคิดเยอะจะต้องวิเคราะห์หาตัวแปรต่างๆในทุกๆเรื่องมันจะติดเป็นลักษณะนิสัยเวลาเจอเหตุการณ์ใดๆก็ดีหรือสถานการณ์ใดๆก็ดีเนี่ยมักจะมองเหตุการณ์เป็นขั้นเป็นตอนเรียงลำดับและหาตัวแปรมาวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นไปโดยอัตโนมัติหมายถึงว่าถ้าเรียนจริงๆอ่านหนังสือจริงๆลักษณะจะออกอย่างนี้ทั้งสิ้นส่วนคนที่ซื้อมามันไม่ได้เรียนมันไม่เคยอ่านหนังสือมากมายไม่ได้สนใจจะค้นคว้าไม่สนใจจะคิดอะไรแค่เอาเงินไปจ่ายก็ได้วุฒิมาแล้วดังนั้นลักษณะอย่างนี้จึงไม่มี มันก็เป็นสิ่งที่สามารถบ่งชี้ได้คนที่จบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์เนี่ยเขาจะรู้ดีว่าไอ้คนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่ดังนั้นถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มันต้องการเข้าไปคลุกคลีถ้าเป็นคนกลุ่มนี้เป็นด็อกเตอร์แต่มันไม่ใช่มันซื้อมา ไม่สามารถจะเข้าไปในกลุ่มเขาได้แน่นอน นี่เป็นลักษณะประการที่2ประการแรกต้องดูตัวเองว่าเรามีคุณค่าแค่ไหนเราต้องการจะสร้าง position ของเราตำแหน่งของเราอยู่ในระดับใดข้อ2เราต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายที่ต้องการให้เขายอมรับเรานั้นเป็นกลุ่มใดประการที่3ลำดับชั้นของ เป้าหมายของเราเนี่ย จะเป็นระดับใด อย่างเช่นว่า ถ้า ยกตัวอย่างด็อกเตอร์ซื้อมาอยากจะเข้าไปในกลุ่มด็อกเตอร์ด้วยกันแต่ว่าตัวเองไม่มีความรู้จะไปเข้าไปในกลุ่มที่คนที่เขาเป็นนักวิจัยเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆไม่ได้ก็ต้องไปเกาะกลุ่มกับด็อกเตอร์ซื้อมาด้วยกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันด็อกเตอร์เหมือนกันแต่มันซื้อมา มันก็ไม่เหมือนกับด็อกเตอร์ที่เขาเรียน ดังนั้นไอการจบปริญญาเอกเนี่ยก็แบ่งเป็นชั้นๆแล้วยังแบ่งอีกว่า จบปริญญาเอกทางด้านไหนทางด้านสังคมศาสตร์ก็มีลักษณะอย่างหนึ่งมีคำพูดคำจาแบบหนึ่งจบปริญญาเอกทางด้านวิทยาศาสตร์ก็มีลักษณะอย่างหนึ่งจบปริญญาเอกทางด้าน วิทยาศาสตร์ประยุกต์เช่นว่าจบทางด้านสถาปัตยกรรมจบปริญญาเอกทางด้านแพทยศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนี่คือ Market Category ตลาดเป็นพวกจบปริญญาเอกแต่มันก็มีตลาดย่อยอยู่ในนั้น อันนี้ก็คือความสำคัญที่เราจะต้องนอกจากเราจะดูว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใครแล้วจะต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นระดับชนชั้นใดด้วย นอกจากนี้ประการที่4ก็คือว่า ภาพลักษณ์ของตัวเรานั้นหรือว่าชาติตระกูลหรือว่าสถาบันที่เราจบการศึกษามานั้น มีสถานภาพได้รับการยอมรับเพียงใดแค่ไหน จบปริญญาตรีไม่ใช่ว่าได้รับการยอมรับเท่าเทียมกัน ถ้าจบในเมืองไทยก็ต้องดูว่าจบมหาวิทยาลัยไหน แต่ถ้าเทียบเคียงกันปริญญาตรีในเมืองไทยกับปริญญาตรีต่างประเทศก็ต้องดูว่าต่างประเทศคือประเทศใดถ้าเป็นฟิลิปปินส์ อันดับรอง ถ้าเป็นประเทศอเมริกาอันนี้ยังเชื่อถือไม่ได้เพราะอเมริกานั้นมันขายปริญญามันมีทั้งมหาลัยที่ดีที่สุดในโลกและเลวที่สุดในโลก ดังนั้นยังไม่รู้ต้องคุยกับเขาก่อนแต่ถ้าจบจากอังกฤษจากออสเตรเลียจากเยอรมันจากฮอลแลนด์ ฝรั่งเศสพวกนี้มาตรฐานสูง ดังนั้นเกรดของปริญญาก็ไม่เท่าเทียมกันหรือตัวเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนมาก่อนเคยได้รับการอบรมเลี้ยงดูจากใคร หรือแม้แต่เป็นภิกษุใครเป็นอุปัชฌาย์ถ้าอุปัชฌาย์เป็นพระเกจิที่รับการยอมรับว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติเคร่งครัด ภาพลักษณ์ของเราก็จะได้รับการยอมรับง่ายกว่าบวชกับใครก็ไม่รู้อุปัชฌาย์ชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าเจอครั้งเดียวตอนบวชแล้วไม่เจอกันอีกเลยชาตินี้ แตกต่างกัน นี่ก็คือ กึ๋นที่อยู่เบื้องหลังของเราผลักดันเราให้ได้รับการยอมรับหรือไม่ ประการต่อมา นั่นก็คือ ความเชื่อถือได้ของ ตัวเราของคุณวุฒิของเราของขีดความสามารถของเราว่ามีความเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด อย่างที่บอกยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าจบจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงว่าไม่ขายปริญญา ไม่ใช่สามกีบไม่มีครูชั่ว มหาลัยนี้มีคุณธรรมศีลธรรมเน้นทางด้านวิชาการไม่ลูบหน้าปัดจมูก ก็ได้รับการยอมรับเมื่อได้รับการยอมรับ ความเชื่อถือได้ของผู้คนเมื่อเห็น CV หรือประวัติของเราเนี่ยอ๋อไอ้นี่จบจากที่นี่มีคนนี้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาทำดุษฎีนิพนธ์ในหัวข้อเรื่องนี้เรื่องนี้ เขารู้จักอาจารย์ที่ปรึกษาเราเขารู้จักชื่อเสียงของมหาลัยของเรา เขายังไม่ทันสัมภาษณ์เราเลย แต่โอกาสที่เขาจะให้แต้มเราสูงมากอยู่แล้วนี่คือแต้มต่อที่ ไม่มีใครเท่าเทียมกัน และข้อสุดท้ายคือยุทธศาสตร์ในการนำเสนอตนเองให้ได้รับการยอมรับ เรามียุทธศาสตร์หรือไม่ เราทำการพิสูจน์ทราบไหม เป้าหมายของเราคืออย่างไร เรามีกึ๋นแค่ไหน มีปัจจัยเกื้อกูล ปัจจัยผลักดันอย่างไร อะไรเป็นปัจจัยเป็นจุดเด่น อะไรเป็นจุดด้อยของเรา เพื่อนำมาปรับ สถานภาพการปฏิบัติตนของเรา ให้มันเหมาะสม นี่คือ การตอบสนองสำนวนไทยที่ว่าคบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ เนื้อผ้าเนี่ยมันต่างกัน ถ้าเป็นผ้าจีนราคาถูก แม้แต่ผ้ายีนจากจีนเนี่ยราคาถูกคุณภาพก็ต่ำ มันไปตามราคา และสินค้าจีนก็มีชื่อเสียงในเรื่องการต่ำต้อยทางด้านคุณภาพ เอาราคาถูกเข้าว่าคุณภาพเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่สามารถไว้วางใจได้ คนไทยจะซื้อสินค้าโดยวิ่งอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่อง เครื่องยนต์กลไกก็มักจะเลื่อมใสเครื่องยนต์จากเยอรมัน จากอเมริกา จากอังกฤษ เพราะเราคุ้นเคยต่อชื่อเสียงของเขาที่สะสมมาเป็นเวลานาน ในสมัยผมเป็นเด็กๆ สินค้าญี่ปุ่นคุณภาพต่ำ ใครใช้รถยนต์ญี่ปุ่น ใครใช้สินค้าญี่ปุ่น ก็เหมือนกับสินค้าเกรด2 แต่ปัจจุบันไม่ใช่ เพราะญี่ปุ่นเขาเปลี่ยน brand position ของเขาขึ้นมา จนได้รับการยอมรับทั่วโลก รองจากญี่ปุ่น มีสินค้าเข้ามาสมัยเด็กผมโตขึ้นมาหน่อยก็คือสินค้าไต้หวัน ที่จำได้ก็มีโทรทัศน์ต้าถุง หม้อหุงข้าวไฟฟ้าต้าถุงมาจากไต้หวันคุณภาพดี และจากนั้นเมื่อเกาหลีเขาพัฒนาประเทศของเขาเฟื่องฟูขึ้นมา สินค้าของเกาหลีใต้ก็เริ่มได้รับการยอมรับ โทรทัศน์ซัมซุง โทรศัพท์เคลื่อนที่ หม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้า LG ได้รับการยอมรับ ส่วนสินค้าจีนเนี่ยเกรดต่ำมาก เพิ่งเริ่มพัฒนาตลาดขึ้นมา แต่ก็ยัง เป็นที่ครหาอยู่ว่าราคาถูกคุณภาพต่ำ ซื้อสินค้าจีนก็ต้องทำใจ ฐานะของสินค้าจีนเป็นอย่างนี้ แต่ต่อไปถ้าเขาสามารถจะกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาแบรนด์ของเขาของประเทศของเขาให้เหมาะสม ก็สามารถจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่ว่าเขาต้องการวางสถานภาพของสินค้าของเขาอยู่ในจุดใด นั่นก็คือ positioning ถ้าเขาต้องการรักษาสถานภาพว่าเป็นสินค้าคุณภาพต่ำราคาถูกก็ไม่ต้องทำอะไรมากมาย แต่ถ้าต้องการพัฒนาให้รับการยอมรับเฮ้ยสินค้าจีนเดี๋ยวนี้เจ๋งแล้วนะ ไม่ได้เลวเหมือนเมื่อก่อน เขาก็ต้องพัฒนาคุณภาพสินค้าของเขาให้รับการยอมรับเชื่อถือมากยิ่งขึ้น นั่นคือผลจากการกำหนดยุทธศาสตร์ในการเสริมสร้างความสามารถทางการแข่งขัน และตัวเราจะสามารถประยุกต์อย่างไรบ้าง ผมขอนำเสนอในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะมันมีรายละเอียดพร้อมกับกรณีศึกษามากมาย อยากให้ท่านได้เห็น นี่แหละครับนายเสวีเป็นเศรษฐีใหม่ มีเงินก็จริงแต่รสนิยมต่ำ ก็เหมือนไอโยงกับอีเอ๋ง เศรษฐีใหม่ได้เงินมาจาก จริงบ้างเท็จบ้าง มีเงินมีทองมาจากการฉ้อราษฎร์บังหลวงบ้าง อยากใช้เงินเท่าไหร่ก็ใช้ แต่รสนิยมต่ำ ความรู้ต่ำ ระเบียบปฏิบัติกิริยามารยาทก็ต่ำ เหมือนกับเศรษฐีใหม่ก็คือนายเสวีที่เป็นสามีของประภัย ลูกสาวคนเล็กของคุณหญิงพลอยและท่านเปรมนั่นเองครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ